Uh, most of the time when these people be talking, I don't even hear them. I don't. They talk and they talk, but I do not hear shit when I'm near them.
กราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ SWAGz Channel ฮะอยู่กับผมคิด SWAGz นะฮะ ตอนนี้เราอยู่กันในช่วงสูตรไหนๆก็เหมือนกันนะฮะ โดยที่อ่าชั่วโมงนี้นะฮะทำไมต้องชั่วโมงนี้นะฮะ คลิปนี้นะฮะจะรวมอ่าทุกสูตรนะฮะ ทุกศาสตร์ ทุกไสยศาสตร์ ทุกกลวิธีนะฮะในการที่ทำให้มันสำเร็จนะฮะ ทำอะไรสำเร็จนะฮะ คือการที่เรามาตีบวกอาวุธกันนั่นเองนะครับผมโอเคฮะ จากที่ไปเก็บข้อมูลมานะฮะมีหลายสูตรเหลือเกินนะฮะไม่ว่าจะเป็น สูตรถอดเจมเอ่ย สูตรอ่าซ่อมอาวุธก่อนเอ่ยสูตรนู่นนี่นั่นนะฮะก็เราไปเจอมาอีกหนึ่งสูตรนะฮะถุยอ่ะเราไปเจอมาอีกหนึ่งสูตรนั่นเองนะครับคือสูตรความไวแสงครับน่า สูตรความไวแสงนั้นจะเป็นยังไงนะครับ รอชมนะฮะแต่ก่อนอื่นเลยนะฮะใครที่ยังไม่เคยกด subscribe นะฮะฝากกด subscribe ด้วยนะฮะ แล้วงั้นเรา เริ่มกันเลยนะฮะสูตรความไวแสงนะฮะคือการที่เราถอดอาวุธปั๊บกดตีปุ๊บกดตกลงปั๊บนะฮะไม่ต้องสืบไม่ต้องอะไรเลยนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วนะฮะ หายใจเข้าลึกๆครับแล้วพร้อมกับแสงที่มันเจิดจรัสนะครับผม สาม สอง หนึ่งปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บไปแล้ว อีสัตว์ความไวแสง เฮีย โอเคฮะก็ นะฮะสมความสมสมชื่อสูตรนะฮะสูตรความไวแสงนะฮะก็ ฝากด้วยละกันนะครับสำหรับ SWAGz Channel นะครับเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้าสวัสดีครับ